วันนี้เอารถ X3 มาติดฟิล์มครับ ก็จริงๆแล้วก็เป็นรถที่ใช้ทั้งครอบครัว ชอบเดินทางท่องเที่ยว ใช้ชีวิตแบบ outdoor ครับ ออกไปเที่ยวตามที่ต่างๆ ไปทั้งทะเลทั้งภูเขาอะไรเงี้ย ก็อยากได้ฟิล์มที่มันทั้งกันความร้อนได้ดี มีความเป็นส่วนตัวเวลาอยู่ในรถด้วย ทราบมาว่าฟิล์ม EcoBlue ครับ สามารถป้องกันอินฟราเรดได้ ช่วยเรื่องป้องกันความร้อนได้ดี ได้ดีกว่ากันแสง UV อีก เราก็เลยคิดว่าอันนี้สำคัญสำหรับเราและครอบครัวสำหรับลูกอะไรเงี้ยครับ ก็เลยเลือก EcoBlue ครับ นอกจากเราศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับ Product แล้วครับ พอดีมีเพื่อนเพื่อนแนะนำแล้วเพื่อนๆมีหลายคนที่ใช้อยู่ตอนนี้ ก็เลยคิดว่าน่าจะมั่นใจได้ ก็ถ้าหากว่าดูแล้วมั่นใจอะไรเงี้ยอาจจะลองเช็คดูว่า Product เขาดีจริงไหมรับประกันหรือเปล่า อย่างผมดูเรื่องรับประกันเนี่ยเขารับประกันนานมากนะครับ ก็ผมก็เลยรู้สึกมั่นใจมากขึ้น ก็อยากจะให้ทุกคนเดินทางไปได้แบบสะดวกสบาย ผมว่าฟิล์มอันนี้ก็ช่วยได้เยอะครับ เลือกที่ความเข้มของฟิล์ม เพราะอยากให้มันห้องโดยสารเนี่ยมันมืดข้างนอกสว่างข้างใน เราอยู่ข้างในเรามองเห็นข้างนอกได้ชัด แต่คนข้างนอกเนี่ยมองเห็นเราอาจจะมองไม่เห็นเลย อยากจะได้ความ private ส่วนตัวสูงๆอะไรเงี้ยครับ ก็เลยเลือก EcoBlue ครับ ผมลองทดสอบดูก็คือว่าได้ลองเอารถไปจอดกลางแดด แล้วก็ถ้าเป็นฟิล์มยี่ห้ออื่นเวลาเราขึ้นรถเนี่ยขึ้นไปเนี่ยมันจะร้อน แล้วก็ต้องเปิดแอร์สุด ใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยขับรถออกไปถึงจะเย็น แต่ว่าพอเป็น EcoBlue เนี่ยความเย็นในห้องโดยสารเนี่ยมันเย็นเร็วขึ้น ชัดเจนมากเลย ก็แสดงว่าฟิล์มเนี่ยน่าจะช่วยป้องกันเรื่องความร้อนของแสงได้ดีมากกว่ายี่ห้ออื่นนะฮะ ติดฟิล์มดี EcoBlue ครับ